สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ นี่นะครับผู้ชมตะเกียบแบบเนี้ยคือเป็นตะเกียบที่ว่า ใช้ครั้งเดียวแล้วเขาก็ทิ้งนะครับ การที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งแบบเนี้ยถ้า การมองก็เหมือนว่าเป็นการใช้ทรัพยากรที่ไม่คุ้มค่านะครับ เนี่ยพอเวลาคนเขาหนีบอาหารหนีบอะไรเสร็จเขาก็ทิ้งเนี่ย เพราะว่าการผลิตเนี่ยมันก็ต้องใช้เครื่องจักรนะครับเครื่องจักรก็ต้องใช้พลังงาน ทำให้ ใช้ไม่คุ้มค่านะครับวันนี้ผมจะเอามาทำประโยชน์ให้คุ้มค่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าผมจะเอาทำอะไร อุปกรณ์ของเราต้องมีนี่นะครับอันนี้เป็นกาวดักหนูนะครับ แล้วก็มีขวด2ใบ ขวดแบบนี้นะครับหรือจะเป็น ใกล้เคียงกับขวดแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มีมีด มาทำกันเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิด นี่นะครับเดี๋ยวเปิดฝาก่อน นี่อันนี้คือกาวดักหนู วิธีทำก็นี่เลยนะครับผู้ชมนี่จิ้มไปแบบนี้ จิ้มแบบนี้เราก็พันพันพันหมุนแบบนี้นะครับ นี่ หมุน แล้วเราก็เอาอีกอันนึง ตัดชึบ โอ้โหเหนียวนะครับ แล้วก็ ปั่นไปอีกนะครับ นี่เลย เดี๋ยวผู้ชมก็เริ่มจะรู้แล้วนะครับว่าทำอะไรเสร็จแล้วเราก็ พอตัดออก โอ้โหเอาไม่ออกเลยนะครับผู้ชม นี่ได้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดฝานี่เปิดฝานี่ <laughs> ผู้ชมอาจจะเริ่มรู้แล้วครับแล้วเราก็เสียบลงไป แบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็มาตั้งไว้ตรงนี้ เห็นไหมผู้ชมนี่คือที่ดักแมลงวันนะครับเห็นไหมอันนี้ผมดักไว้สักพักหนึ่งแล้วเห็นไหมเต็มเลยนะครับนี่เขามาเกาะแล้วเห็นไหม2ตัวแล้วนะครับผู้ชมเนี่ย อันนี้ครับผู้ชม ทำแบบนี้เราก็เหมือนเป็นการใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่านะครับ จะได้ ช่วยลดโลกร้อนได้นะครับ ผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะครับเพราะว่า ทำให้เกิดประโยชน์นะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ